นี่คือภายในบริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระนี่คือพระพม่านะชาวพม่านั่นเนี่ยที่มา มาถ่ายมาถ่ายรูปคู่กัน พม่ายุคใหม่ไม่เป็นศัตรูไทยแล้ว เป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกันชาวพุทธด้วยกัน ศาลพระนเรศวรก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีไก่ พวกนักรบโบราณว่าว่าเขาจะตีไก่เขาจะเล่นไก่พวกทหารโบราณนะ อยู่ริมถนน แม่สอดเมย อยู่ตรงสามแยกแม่ระมาด หาไม่ยาก